โอ้ย มึงจะมาลักหน้าป่าผู้ใหญ่ไปกินบ่ได้เลย โอ้ยหน้าป่าผู้ใหญ่บ้านที่นี่หูยักบ่เนี่ยเอามาเร็วๆมึงเอาขึ้นมาเลยคลิป มึงลักหน้าป่าผู้ใหญ่บ้านกินไงวะ มึงไม่ใช่ล่ะตัว มึงเอามาดินี่ โอ้ไปแล้วแม่งเอ้ย